สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสายป่านอีซูซุอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปานพามาดูรถแต่งนะคะ เป็นรถโชว์นะคะ ให้พี่ๆดูเป็นแนวทางกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะอันนี้จะเป็นครอบโลโก้ไทเทของพี่ติอะไหล่ซิ่งคลอง5ค่ะ ถัดลงมาจะเป็นอันนี้กรอบป้ายเป็นของเม้งซังค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถโชว์นะคะ ป่านแต่งมาให้ดูล้อจะมี2ลายในคันเดียวนะคะ เดี๋ยวป่านพามาดูเลยค่ะว่า ฝั่งซ้ายจะเป็นล้อแบบไหนนะคะ ล้อฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นล้อเวิร์คค่ะ ขอบ 18 นะคะ ยางจะเป็นยาง Goodride ขนาด 265/40 R18 ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่ฝั่งขวากันบ้างนะคะ ฝั่งขวานะคะจะเป็นล้อลายเขากวางค่ะ ขอบ 18 เหมือนกัน ยางก็จะเป็นยาง Goodride 265/40 R18 เช่นกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ น้องจัดทรงอยู่ที่หน้า 2 หลัง 4 ครึ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปของแต่งกันเลยนะคะ ว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างค่ะ อันดับแรกก็จะมีครอบโลโก้ไทเทเนียมของพี่ตีอะไหล่ซิ่งค่ะกรอบป้ายเม้งซังค่ะ ล้อขอบ 18 ค่ะ แล้วก็ยาง Goodride 265/40 R18 ค่ะ แล้วก็โหลดจัดทรงหน้า 2 หลัง 4 ค่ะสำหรับภายในนะคะ ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยากดูภายในสามารถเข้าไปดูคลิปเปรียบเทียบที่ปั่นได้รีวิวไว้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พอจะเป็นแนวทางให้พี่ๆได้ไหม ชอบแบบไหนหรือว่าชอบล้อลายไหน สามารถคอมเมนต์บอกป่านไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ ยังไงป่านขอฝากช่องทางการติดตามด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ